วันนี้เรากลับมารีวิวพัดลมนะครับ เดี๋ยวจะทำรายการพัดรีวิวพัดลมรีวิวอะไรอย่างต่างๆ ผมเคยทำรายการรีวิวรถไปละ ในกล่องนะครับ ก็จะมีคู่มือตามปกติ มีอันนี้ครับ แต่อันนี้ผมประกอบแล้ว เพิ่งซื้อมาได้สองวันกว่าๆถ้าไม่ก็หนึ่งวันนะครับ มาดูกันว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง ข้อดีก็คือ เอ่อข้อพูดถึงข้อดีก่อนละกัน ก็คือถ้าเกิดคุณซื้อสีขาวมาเนี่ย มันจะขาวล้วนๆนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ถ้าเป็นสีขาวล้วนๆน่ะ ข้อเสียคือเปื้อนง่าย ตรงนี้ก็ออกแบบมาได้ดีเลย แข็งแรงนะครับ เป็นอะไร เอ้ยช่างมัน แข็งแรงนะครับ เนี่ย แข็งแรงในระดับหนึ่ง และเขามีถึงสามเบอร์ด้วยกัน แล้วผมจะเปิดเบอร์แรกก่อนนะครับ นี่เบอร์แรกนะครับ ใช้แรงเงาไม่พอครับ ถ้าใครที่ร้อน เบอร์สอง แต่ถ้าคุณยังไม่ แต่ถ้าคุณยังร้อนอยู่เบอร์สามไปเลยครับ เสียงจะดังขึ้นนะครับ และ อันเนี้ย ผมเพิ่งซื้อมานะ อาจจะยังไม่ค่อยเห็นขี้ฝุ่นเท่าไหร่ นะครับ ปลั๊กของเขาก็จะเป็นแบบปกติเลยสอง สองอันเนี้ยสอง ไม่สอง เนี่ยไม่ใช่สามนะสองอย่างเงี้ยครับ แล้วพัดลมอันนี้มีมาตรฐานมีมก ความความประหยัดไฟเบอร์ห้าสามดาวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า มันจะเป็นเบอร์ห้าหนึ่งศูนย์ดาวนะครับ ไม่ต้องห่วง อันนี้ประหยัดมาก แต่ถ้าเป็นเบอร์ห้าห้าดาวจะประหยัดมากกว่านี้นะ นะครับ เอิมสิบหกนิ้วนะครับ เขาเขียนมา แล้วค่าไฟปีละบาท ปีละหกร้อยสามสิบบาทนะครับ อันนี้เป็น sharp นะครับยี่ห้อ sharp สั่งกันได้ แล้วว่าก่อนดีไซน์เขาจะเชยใช่ไหม เขาก็เลยเขียนว่า อันนี้เขาดีไซน์ใหม่นะ เนี่ย new design นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่า ดีไซน์จะแบบเหมือนเหมือนตัวก่อนนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะอันนี้เขาเป็นดีไซน์ใหม่ครับ แล้วพูดถึงข้อเสียกันบ้าง ข้อเสีย เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดถึงข้อเสียก่อน นี่มันปรับระดับได้นะครับ อันนี้ก็ต่ำสุดนะครับ อันนี้คือสูงสุดนะครับ ปรับได้หลายระดับเลยผมว่า อันนี้กลาง ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ว่าที่ปรับมันอยู่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ตากล้องมาอันนี้นะ ที่ปรับมันอยู่ตรงนี้ครับ เหมือนพัดลมปกติเลย อย่างเงี้ย ประมาณนี้ อย่างเงี้ย นี่ นี่ต่ำสุด อันนี้สูงสุดนะครับ และถ้าใครอยากเอาไป ใช้เนี่ย เอาใช้ห้องไหนก็ได้นะครับ เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่เย็นพอ คุณซื้อแอร์ด้วย แอร์ยี่ห้อไหนก็ได้ที่คุณชอบซื้อนะครับสำหรับคลิปนี้คุณไปเปิดพัดลม Sharp หรือเปิดแอร์ยี่ห้อไหนที่คุณอยากเปิดนะครับ สวัสดีเราเจอกัน บ๊ายบาย กดไลค์กด subscribe ครับ